สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชายิ่งร้อนแรงขึ้นหลังทรัมป์ส่งจดหมายถึงอนุทินขอให้แก้ไขความขัดแย้งอย่างเร่งด่วนแต่เรื่องนี้ยังมีประเด็นที่หลายคนอาจมองข้ามและโต้แย้งได้ วันนี้ 9 ตุลาคม 2568 รายงานจาก CNA เปิดเผยว่านายอนุทิน ชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยว่าประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ ทรัมป์ได้ส่งจดหมายถึงไทยเพื่อแจ้งเจตจำนงขอให้ทั้งไทยและกัมพูชาแก้ไขความตึงเครียดที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนที่กำลังระอุอยู่ในขณะนี้โดยทรัมป์ต้องการให้ทั้งสองประเทศเปิดการเจรจาหาทางออกในปัญหาข้อพิพาทดังกล่าว นายอนุทินกล่าวกับสื่อว่าตัวเขาพร้อมตอบกลับจดหมายด้วยจุดยืนของไทยซึ่งจะขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตามเงื่อนไขของกัมพูชาหากกัมพูชาทำตามข้อตกลงไทยก็ยินดีที่จะดำเนินการต่อไปตามนั้น โดยเขาย้ำว่าไทยพร้อมเจรจาต่อเมื่อกัมพูชาถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนลบล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่รวมถึงปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งค้ามนุษย์และแก๊งหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตและต้องย้ายพลเมืองของกัมพูชาออกจากพื้นที่ชายแดนที่ไทยระบุว่ามีการอ้างสิทธิ์ นี่คือประเด็นที่กัมพูชาเคยชี้แจงก่อนหน้านี้ว่าชนกลุ่มน้อยชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายแดนบริเวณที่มีข้อพิพาทกันมากว่า 10 ปีแล้ว เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานายอนุทินได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับการที่กัมพูชาเสนอชื่อโดนัลด์ ทรัมป์เข้าชิงรางวัลโนเบลสันติภาพว่าจะส่งผลดีต่อพนมเปญหรือไม่นายกไทยตอบว่าตนเองให้ความสนใจแค่เรื่องผลประโยชน์ของประเทศไทยความปลอดภัยของประชาชนไทยและความเป็นอธิปไตยของชาติเท่านั้นส่วนรางวัลหรือชื่อเสียงของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งที่ประเทศไทยจะดำเนินการ น่าสนใจว่าแม้ไทยและกัมพูชาจะมีชายแดนติดกันแต่กระบวนการไกล่เกลี่ยปัญหานี้กลับกระทำจากทวีปที่ไกลออกไป ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ความตึงเครียดชายแดนได้เริ่มปะทุขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจนเกิดการปะทะทางทหารอย่างรุนแรงที่สุดในรอบ 10 ปีระหว่างสองประเทศนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 40 คนและประชาชนกว่า 300,000 คนต้องอพยพหนีภัยรุนแรงทั้งสองฝ่ายได้ตกลงหยุดยิงหลังจากการปะทะกันเป็นเวลาถึง 5 วันโดยทรัมป์ยังเข้ามามีบทบาทในการไกล่เกลี่ยเบื้องต้นอย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายยังมีการกล่าวหากันเรื่องการละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง ด้านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเนตได้ชี้แจงภายหลังว่าได้เสนอชื่อโดนัลด์ ทรัมป์ให้เข้าชิงรางวัลโนเบลสันติภาพด้วยเหตุผลว่าการทูตที่มีนวัตกรรมและบทบาทของเขาช่วยหยุดยั้งการปะทะทางการทหารได้สำเร็จ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับบทบาทของทรัมป์ในข้อตกลงนี้เขาควรได้รับคำชื่นชมหรือเป็นเพียงฝ่ายหนึ่งที่หวังผลประโยชน์ทางการเมืองแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในคอมเมนต์เลย อ่านข่าวอื่นที่น่าสนใจ ควบคุมเพลิงได้สำเร็จคอนโดสูง 38 ชั้นย่านปิ่นเกล้าอพยพเด็กผู้สูงอายุและสัตว์เลี้ยงอย่างปลอดภัย เกาหลีเหนือเปิดคลังแสงฉลองครบรอบ 80 ปีพักแรงงานด้วยขีปนาวุธ ปัญญาประดิษฐ์และโดรน